สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้า วันนี้นะเจ้าครูนูก็ มาเจอกับทุกๆคน <laughs> เวลาเดิมนะเจ้าแต่ว่านะเจ้าครูนูขึ้นดอยไปภูลังกานะเจ้าแล้วที่นี่มันบ่มีคลื่นเลยนะเจ้าครูนูผิดพลาด ในส่วนนี้นะเจ้าฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะก็มาเจอกับทุกๆคนเช่นเคยนะคะ เห็นไหมคะนี่ข้าวเก็บเกี่ยวเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ วันนี้ถ้าคุณกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์นะคะแห่งความมั่งคั่งของคุณหรือว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จของคุณนะคะรู้ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวก็จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ มาก็จะมาเวลานี้เนาะเหมือนกับว่าสั่งตัวเองไว้แล้วแบบนี้นะคะก็จะ มาเจอความสดชื่นนะคะฉะนั้นวันนี้คุณนูก็อยากจะพาทุกๆคนนะคะมาเก่งกันค่ะทุกคนนะคะเก่งขึ้นได้หลายเท่าเลยถ้าเราได้รู้สิ่งนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะครูนู เดินทางขึ้นไปบนดอยแล้วทีนี้สัญญาณ ขาดหายนะคะไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอุ้ยแบบ เหมือนขาดอะไรไปนะคะว่าจะไลฟ์แล้วมันไลฟ์ไม่ได้เนาะพอกลับมาถึงบ้านมันก็มืดแบบดึกแล้วอะไรแบบนี้ยังไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นะคะก็เลยแบบว่าอัดวิดีโอไว้ให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ วันนี้นะคะครูนูก็จะนำนะคะสิ่งที่ทุกคนถ้าคุณได้รู้แล้วนะคะคุณจะสามารถเก่งขึ้นได้หลายเท่าเลยนะคะ คุณหนูเชื่อค่ะว่าวันนี้สวัสดีค่ะครูพี่ลีขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะวันนี้มาเจอกันไม่ได้มีสีเขียวแล้วเนาะเพราะว่า ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะชีวิตของคนเราก็เช่น กันเนาะครูพี่ลี ครูนูเองนะคะครูพี่ลีนะคะทุกคนได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จของแต่ละคนไว้แล้วนะคะและเวลาที่ ผลผลิตของเราผลิดอกออกผลนะคะเราก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเมื่อไหร่ที่เราจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นได้นะคะแต่ครูนูชื่นชอบอย่างหนึ่งว่าการที่เราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์มันทำให้เราเก่งขึ้นและมันทำให้เราได้รู้สึกว่าการที่เราได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จของเราเราสามารถเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ได้ ผลผลิตได้ทุกวันเนาะเหมือนที่คุณนูออกมาไลฟ์สดแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้ทำออนไลน์เหมือนครูพี่ลีเช่นกันใช่ไหมคะตอนนี้ก็แบบรวยดังปังดังเปรี้ยงอะไรเนาะ <laughs> ก็เรียกอะไรอ่ะครูลี ฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้คุณนูนะคะแบบเซตเวลาไว้ว่าจะออกมาให้เร็วกว่านี้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมืดค่ำแต่มันก็แบบเหมือนกับว่าสั่งตัวเองไว้แล้วมันก็จะมาเวลาประมาณนี้นะคะฉะนั้นวันนี้นะคะใครอยากที่จะเก่งขึ้นหลายๆเท่านะคะรู้ไว้เลยค่ะอย่างคุณนูเองก็ยอมรับเราอะชื่นชมตัวเองว่าเราเก่งขึ้นนะคะสวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะครูพี่ดีน้องโบ๊ทนะคะทุกคนเก่งขึ้นเพราะว่าเราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเราก็มาทำอะไรที่แบบ เราไม่เคยทำมาก่อนเนาะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยฉันก็เก่งขึ้นตั้งหลายเท่านะคะขอบคุณมากนะคะน้องโบ๊ทที่ช่วยคุณนูแชร์นะคะ วันนี้นะคะน้องโบ๊ทขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ เห็นบรรยากาศกองฟาง <laughs> คิดถึงบรรยากาศทางบ้านไหมคะ พระจันทร์ก็ขึ้นมาแล้วนะคะฉะนั้นวันนี้เนาะ เริ่มเข้าเรื่องเลยนะคะใครที่อยากจะเก่งขึ้นหลายเท่านะคะสิ่งแรกที่คุณจะรู้ก็คือคุณน่ะจะต้องพัฒนาตัวเองนะคะจากการที่เจอเรื่องราวมากมายอุปสรรคหรือว่าความท้าทายนั่นเองค่ะเพราะว่าคนเก่งหรือว่าคนสำเร็จระดับโลกนั้นน่ะ เราเห็นเขาเก่งแบบที่เราเคยดูเขาไลฟ์ดูเขาทำออนไลน์ทำไมเขาเก่งจังเอ๊ะชีวิตของเขาจะเคยเจออุปสรรคเจอความท้าทายหรือเปล่าเนาะบางครั้งเราก็คิดแบบนี้เนาะแต่จริงๆแล้วพอเรายิ่งได้เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์เรารู้ว่าคนที่เขาจะเก่งหรือว่าเป็นมหาเศรษฐีหรือว่าอยากที่จะมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้านของชีวิตนั้นล้วนแต่พัฒนาตัวเองมาจากการที่เจออุปสรรคเจอปัญหาเจอเรื่องท้าทายต่างๆทั้งนั้นนะคะเพราะวันนี้ถ้าเราเองเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเก่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเก่งในโลกออฟไลน์หรือว่าโลกออนไลน์นะคะ ทุกคนเห็นบรรยากาศแล้ว สดชื่นไหมเพราะว่าอาจจะไม่มีสีเขียวเห็นสีเขียวเล็กน้อยนะคะแต่เห็นเป็นกองฟางซะมากกว่าเนาะ <laughs> ทางเหนือเรียกกองเฟียง <laughs> นะคะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่หนึ่งขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้หลายๆคนเริ่มทำออนไลน์แล้วมีความรู้สึกว่าทำไมฉันสำเร็จยากจังหรือว่าทำไมฉันจะต้องเจอเรื่องราวเจออุปสรรคมากมายนะคะเพราะว่าการทำออนไลน์นั้นมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับใครหลายๆคนและคุณหนูเชื่อว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับคนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะครูพี่หนึ่งขอบคุณมากๆที่มาทันไลฟ์สดมาส่งพลังใจกันให้แบบสดๆเนาะ คุณหนูก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ยอมรับว่ารู้จักโลกออนไลน์แบบรู้จักมันก็ปีกว่าแล้วเนาะแต่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ขึ้นมาอยู่จุดนี้เราจะไม่มีทางเก่งขึ้นมาได้เลยขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่หนึ่งขอบคุณรับเลยนะความสวยเนาะไลฟ์สวยคนสวยฉากสวย <laughs> ต้องชื่นชมตัวเองไว้ก่อนเมื่อก่อนอยู่ในโลกออฟไลน์ <laughs> พูดผิดพูดถูกนะคะก็ไม่เคยชื่นชมตัวเองค่ะบางครั้งอ่ะเรามีแต่ชื่นชมคนอื่นนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะเพราะว่ามันไม่มีสีเขียวเนาะกูนูก็ต้องใส่เสื้อสีเขียวใช่ไหมคะ <laughs> ก็เลยจะทำให้ตัดกับ กองฟางแบบนี้เนาะทุกคนจะได้มีความรู้สึกว่าเจอสีเขียวด้วยในกับเสื้อคูนูนะคะ แป๊บนึงนะคะ วันนี้ถ้าใครหลายๆคนนั้นขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ใหม่ๆหรือว่าอาจจะทำมาได้สักพักนึงเหมือนคุณนุก็ทำได้ปีกว่าแล้วนะคะแล้วมีความรู้สึกว่าอ๋อบางครั้งเราเจออุปสรรคเราเจอเรื่องท้าทายถ้าเราไม่เจอเรื่องนี้รู้ไว้เลยว่าเราจะไม่มีทางเก่งขึ้นมาเลยค่ะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้คุณลงมือทำออนไลน์หรือว่าทำอะไรก็ตามแล้วคุณมีความรู้สึกว่าทำไมเรื่องนี้จะต้องมาเกิดขึ้นกับฉันมันเหมือน บางคนนะรู้สึกท้อแล้วไปไปมาก็ถอยเนาะทุกคุณนูจะบอกประจำเลยว่าหลายคนมักจะรู้สึกท้อเวลาลงมือทำสิ่งใดแล้วก็ตามนะคะพอเราท้อเยอะๆเราก็จะถอยเพราะเรามีความรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องมาเจออุปสรรคทำไมฉันจะต้องมาเจอปัญหาเยอะแยะเราไม่รู้หรอกว่าคนสำเร็จยิ่งใหญ่ระดับโลกนั่นนะทุกคนอ่ะผ่านจุดจุดนี้มาแต่เขาอ่ะสามารถพัฒนาจากการที่เจออุปสรรคเจอเรื่องท้าทายใช่ค่ะโค้ชพี่หนึ่งเนาะเมื่อก่อนครูนูนะคะไม่เคยชื่นชมตัวเองเลย เคยว่าตัวเองตำหนิตัวเองเห็นตัวเองอ่ะแบบไม่เก่งไม่สวยไม่มีอะไรดีแบบนี้ทั้งที่จริงๆแล้วเราทุกคนอ่ะมีความเก่งมีความดีมีสิ่งดีๆอยู่ในตัวมากมายเลยนะคะพอได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์อ่ะเรามีความรู้สึกว่า เราอ่ะ ก็มีความเก่งนะดังนั้นแล้วความเก่งที่เราไม่เคยเห็นนั่นน่ะพอเราได้มาอยู่จุดนี้เรายิ่งเจออุปสรรคเจอความท้าทายและไปเรียนรู้คนสำเร็จอ่ะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าอ๋อทุกๆอย่างนั้นมันจะต้อง มันเกิดขึ้นอ่ะเพื่อที่จะให้เราพัฒนาตัวเองอย่างวันนี้ถ้าครูนูไม่ได้มาอยู่จุดนี้ไม่ได้มาเป็นครูนูในวันนี้ค่ะแล้ว เวลาที่ครูนูเห็นคนอื่นเก่งครูนูก็จะชื่นชมคนอื่นแต่ไม่เคยชื่นชมตัวเองเลยค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเจออุปสรรคเรารู้แล้วจุดเนี้ยว่าอ๋อถ้าฉันอยากจะเก่งขึ้นนะฉันรู้ว่าฉันจะต้องชมตัวเองฉันรู้ว่าฉันควรที่จะพัฒนาตัวเองจากปัญหาและสิ่งต่างๆที่ฉันเจอนี่แหละมันเลยทำให้ครูนูรู้สึกว่าเรายิ่งขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เรายิ่งเจออุปสรรคหรือว่าความท้าทายมันยิ่งจะทำให้เราเก่งมากขึ้นแต่คนส่วนใหญ่ที่เราเห็นคนเยอะมากเลยนะคะที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเอ๊ะหายไป อย่างครูนูที่เดินพร้อมกันหรือว่าเพื่อนที่ในคอร์สหรือว่าอะไรเราเคยเห็นเราทักทายกันว่าเราลงมือทำอะไรไปแต่บางคนก็ห่างหายไปหรือว่าคนบางคนก็หายไปเลยนั่นเพราะว่าเวลาที่เจออุปสรรคหรือว่าเจอเรื่องท้าทายอ่ะเขาจะไม่พัฒนาตัวเองเพราะเขามีความรู้สึกว่าทำไมเขาจะต้องเกิดมาเจอเรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะฉะนั้นวันนี้นะคะสิ่งสำคัญสิ่งแรกที่จะช่วยให้คุณเก่งขึ้นได้ก็คือคุณจะต้องรู้เลยว่าเวลาที่คุณเจออุปสรรคเจอเรื่องท้าทายต่างๆนานานั้นคุณจงพัฒนาจากการเจอสิ่งสิ่งนี้รู้ไว้นะคะว่าอุปสรรคความท้าทายนั้นมันเป็นเหมือนเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะมันจะช่วยผลักดันให้คุณเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะสวยขึ้นเก่งขึ้นมั่งคั่งในทุกๆด้านเลยค่ะสวัสดีค่ะครูป๊กกี้สวัสดีค่ะครูน้องแต่สวัสดีนะคะคิดถึงค่ะคิดถึงทุกๆคนมากๆเลยเมื่อวานครูนูนะคะกะจะไปไลฟ์สดบนดอยนะคะแล้วทีนี้ด้านเป็นคลื่นดีแท็กสัญญาณดีแท็กนะคะแล้วก็ ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยเจออุปสรรคเลยค่ะ <laughs> เจออุปสรรคคือว่าเหมือนกับว่าเราจะเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะสัญญาณเน็ตเตรียมพร้อมสัญญาณเน็ตดีแท็กพอไปถึงบนดอยนะคะอ้าวฉันไม่มีคลื่นนะคะเลยมีความรู้สึกว่าโอ้ปัญหาเนี้ย หมายความว่าฉันไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรสักอย่างเลยนะคะเสียดายมากเลยค่ะเมื่อวานนะคะวิวบรรยากาศบนดอยสวยงามมากนะคะ เห็นไหมเวลาที่คุณครูเจออุปสรรคเจอเรื่องท้าทายนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะครูปกกี้จริงไหมคะครูปกกี้เนาะ ถ้าเมื่อก่อนนะเราอยู่โลกออฟไลน์อย่างคุณว่าเตรียมพร้อมวันนี้ฉันเตรียมสัญญาณเน็ตไว้พร้อมแล้วฉันจะขึ้นไปบนดอยจะไลฟ์สดสวยๆให้ทุกคนดูแบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะคุณน้องแปรที่ช่วยคุณนูแชร์นะคะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย แล้วทีนี้พอเจออุปสรรคว่าอุ้ยสัญญาณเน็ตก็ไม่ดีไลฟ์สดก็ไม่ได้แบบนี้นะคะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าฉันน่ะแบบ ไม่เป็นไรว่าหมายความว่าเขาจะต้องให้ฉันรู้ว่าฉันจะพัฒนาในจุดนี้ต่อไปเนี้ยเวลาขึ้นบนดอยให้เปลี่ยนสัญญาณเป็น AIS หรือว่า TrueMove จะดีกว่า <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรือปัญหาอะไรก็ตามนะคะสวัสดีค่ะครูพาร์ทขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะทุกคนนะไม่เห็นสีเขียวของธรรมชาติแต่ก็เห็นสีเขียวของเสื้อครูนูเนาะครูนูก็จะใส่เสื้อให้มันเข้ากับบรรยากาศนะคะ <laughs> เห็นไหมคะมี background ด้วย <laughs> อ้าวมีเสียงรบกวนด้วยนะคะเดี๋ยวพาทุกคนเดินไปทางนู้นก่อน ทางนู้นทางบ้านใครมืดแล้วบ้างเอ่ยคุณนูยังไม่มืดเลยเกี่ยวข้าวแล้วค่ะครูพัฒ ทางนี้เมื่อก่อนเนาะเป็นยุคก่อนๆน่ะ มันก็พัฒนาไปตามยุคอินเทอร์เน็ตเนาะตอนนี้วิธีการเกี่ยวข้าวก็ใช้รถเนาะมันก็เร็วนะคะ เหมือนเรานี่แหละพอเราขึ้นมาอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตทุกสิ่งทุกอย่างก็จะรวดเร็วการพัฒนาตัวเองของเราก็รวดเร็วเพราะว่าเรามีต้นแบบคนสำเร็จให้เราได้เรียนรู้ได้พัฒนาและเข้าไปฟังเขาไปเสพเขาใช่ไหมคะ ฉะนั้นการที่เราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้น อากาศดีคิดถึงบ้านใช่ไหมคะครูพัฒน์เป็นคนจังหวัดไหนคะ เห็นคุณนูแล้วจะได้คิดถึงธรรมชาตินะคะทุกคนอ่ะเวลาที่เจอทุ่งนาเจอ ธรรมชาตินะคะเพราะคุณนูอยากจะให้ทุกคนอ่ะ เวลาเข้ามาดูไลฟ์คุณนูอ๋อคุณนูมาพร้อมธรรมชาตินะคะ เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้สวยแล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยแต่พอเรารู้สึกว่าเราออกมาพร้อมธรรมชาตินะคะธรรมชาติอ่ะทำให้เราสวยขึ้น <laughs> ใครบอกก็บอกตัวเองนี่แหละค่ะคุณนูก็เลยเลือกที่ว่า คุณนูจะเลือกออกมาพร้อมธรรมชาตินะคะเห็นไหมทุกคนเห็นกองเฟียงกองฟางเนาะที่มันแบบเหลืองๆแล้วคุณนูก็จะใส่เสื้อสีตัดสีเขียวคุณนูก็จะโดดเด่นอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะเรียนรู้จากต้นแบบค่ะคุณน้องแต่เนาะถ้าเรามันเป็นโลกออนไลน์อ่ะมันทำให้เราเก่งเร็วขึ้นเราพัฒนาตัวเองเร็วขึ้นมันเพราะว่าโลกออนไลน์มีต้นแบบความสำเร็จให้เราได้เรียนรู้มากมายใช่ไหมคะถ้าเมื่อก่อนเราอยู่ในโลกออฟไลน์เรารู้สึกว่าเราเจอปัญหาเราเจออุปสรรคเราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้รวดเร็วเพราะว่าเราจะต้อง มาคิดเยอะอยู่คนเดียวไม่มีใครมาบอกเราแบบนี้เนาะ ใช้รถเกี่ยวค่ะตอนนี้ใช้รถเกี่ยวแต่ว่าเกี่ยวมือก็ยังมีนะคะครูพัฒน์ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะ ประหยัดเวลาโดยการที่ใช้รถเกี่ยวมันจะรวดเร็วเนาะมันก็เหมือนอินเทอร์เน็ตแหละเดี๋ยวนี้อยากเวลาที่เราใช้รถเกี่ยวข้าวอ่ะเกี่ยวเสร็จเร็วแล้วก็มีเวลาที่จะมาเล่นเฟซเร็วๆ เคยไปเกี่ยวใช่ไหมคะครูพัฒน์คุณหนูเคยเกี่ยวนานแล้วค่ะแต่ตอนนี้เขาใช้รถแล้วก็ดีไปอย่างแบบทุ่นแรงเนาะเพราะว่าตอนนี้เราจะต้อง ทุนไอ้ส่วนที่เราจะเหนื่อยมากๆเราก็ใช้เงินแบบดีกว่าเพราะว่าเราเอาเวลาที่เหลือมาหาเงินแบบนี้เนาะมันก็ดีไปอย่างนะคะ อ่างยาวเลยข้อ1แล้วก็ข้อ2นะคะถ้าวันนี้คุณอยากเก่งขึ้นหลายเท่านะคะคุณจงเปลี่ยนมุมมองของคุณใหม่นะคะเมื่อก่อนคุณนูเองเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่เราเจอเรื่องราวเจออุปสรรคมากมายเรามีความรู้สึกทำไมฉันรู้สึกแย่ทำไมฉันไม่เก่งทำไมฉันและฉันจะพัฒนาตัวเองให้มันผ่านจุดนี้ไปได้ยังไงเพราะว่าเวลาที่เราเจออุปสรรคเจอความท้าทายเราไม่เคยเปลี่ยนมุมมองสวัสดีค่ะครูเจี๊ยบขอบคุณนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณมากค่ะครูเจี๊ยบวันนี้ครูนูต้องใส่สีเขียวตัดกับ กองฟางเนาะที่ว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะขอบคุณครูเจี๊ยบขอบคุณครูพัฒนะคะ เราเวลาที่เจอปัญหาเราอยากจะเก่งขึ้นนะคะเราจะต้องรู้ว่าเราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ค่ะเมื่อก่อนเวลาที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรคเรื่องท้าทายต่างๆตอนที่เรายังไม่ได้รู้จักโลกออนไลน์ตอนที่เรายังไม่ได้ก้าวขาขึ้นมาอยู่บนออนไลน์นั้นเรามีความรู้สึกว่าฉันจะสามารถผ่านเรื่องราวนี้ไปได้ยังไงบางครั้งเวลาเราเจอแล้วเรามีความรู้สึกว่าชีวิตของเรามันย่ำแย่อะไรแบบนี้เนาะเมื่อก่อนเนาะแต่พอวันนี้เราได้รู้จากโลกออนไลน์เราเริ่มรู้สึกว่าอ๋อคนสำเร็จระดับโลกทุกคนอ่ะเขาเปลี่ยนมุมมองของเขาเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเองอย่างเช่นเวลาที่เราเจอ ความท้าทายเจออุปสรรคต่างๆเมื่อก่อนเราจะคิดว่าเราเจอกำแพงที่มากั้นความสำเร็จของเราและเราจะสามารถฝ่าด่านกำแพงนี้ไปได้ยังไงพอวันนี้เราได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนออนไลน์เรามีความรู้สึกว่าโอ้ฉันรู้แล้วว่าคนสำเร็จทุกคนอ่ะเขาเก่งขึ้นเพราะเขาอ่ะพัฒนาจากการที่เขาเจอเรื่องท้าทายเจออุปสรรคโดยการที่มองเห็นอุปสรรคและความท้าทายหรือว่าปัญหาต่างๆนั้นเป็นบันไดค่ะ ถ้าวันนี้เรารู้ว่าขอบคุณครูพัฒน์มากนะคะเรารู้ว่า ปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆนั้นมันเป็นบันไดอ่ะเราจะมีความรู้สึกมันน่าที่จะอยากจะให้เราแบบก้าวไปแต่ละขั้นเหลือเกินเนาะมันทำให้เรามีความรู้สึกชีวิตของเรามันมีความหมายเพราะจากการที่เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะเราก็ไม่ยอมที่จะ เราไม่รู้เนาะ เห็นแล้วคิดถึงบ้านใช่ไหมคะครูพัฒน์ งั้นก็ชมธรรมชาติไปเลยนะคะครูพัฒน์คุณนูจะมาส่งพลังใจกันด้วยการรับชมธรรมชาติเนาะเริ่มมืดแล้วคุณนูมาหาแสงไฟก่อนนะคะ <laughs> อันนี้มาเจอสีเขียวนะคะฝั่งนี้สีเขียวเนาะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าใครกำลังอยู่กับปัญหาหรือว่าเราแค่เจอบางครั้งเมื่อก่อนอยู่ในโลกออนไลน์เราเจอปัญหาเล็กน้อยเราก็มองมันเห็นแบบเป็นทางมืดแล้วไม่รู้จะไปหาทางสว่างได้ยังไง พระอาทิตย์ ดีตกดินสวยๆใช่ค่ะขอบคุณนะคะครูพัฒน์ทุกคนเวลามาเห็นครูนูนะคะครูนูขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ส่งพลังใจให้ทุกคนโดยการออกมาพร้อมกับธรรมชาตินะคะ ฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะว่าวันนี้ถ้าคุณอยากจะเก่งขึ้นเปลี่ยนมุมมองตัวเองใหม่นะคะเห็นว่าทุกปัญหาทุกอุปสรรคนั้นเป็นบันไดนะคะอย่ามองว่าเป็นกำแพงที่กั้นความสำเร็จของคุณกั้นไม่ให้คุณเดินต่อไปได้นะคะเพราะว่าถ้าเราเห็นเป็นกำแพงเราจะแบบมีความรู้สึกว่าฉันคงไปต่อไม่ได้นะคะแต่ถ้าเรามองเห็นเป็นบันไดแล้วเราทุกๆคนอยากที่จะก้าวเดินค่ะเพราะว่าเวลาที่เราได้ก้าวขึ้นขั้นแรกแล้วอ่ะเราก็มีความภาคภูมิใจเลยเนาะและเราก็อยากที่จะก้าวมันต่อไปใช่ไหมคะฉะนั้นเดี๋ยวคุณหนูจะสรุปให้เลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะใครที่อยากจะเก่งขึ้นหลายเท่านะคะแค่รู้วิธีนี้ค่ะคุณก็จะสามารถเก่งขึ้นแน่นอนค่ะเพราะว่าคนสำเร็จทุกๆคนนะคะเขาก็ผ่านจุดนี้มาเช่นกันค่ะถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะคะได้รู้วิธีแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันง่ายๆแบบนี้เองเหรอชีวิตว่ะมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย เมื่อก่อนเราอ่ะไม่ได้เข้ามาอยู่ในจุดนี้เนาะครูนูยังไม่ได้เป็นครูนูครูพัฒยังไม่ได้เป็นครูพัฒเนาะสวัสดีค่ะน้องวาแววขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูพี่นูนะคะมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวครูนูสรุปให้เลยนะคะสิ่งแรกเลยวันนี้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะน้องวาแววทุกคนจะต้องพัฒนาตัวเองนะคะจากการที่เจออุปสรรคเจอเรื่องท้าทายค่ะหลายคนวันนี้เวลาที่เจออุปสรรคเจอเรื่องท้าทายมักจะท้อนะคะเวลาที่เราท้อนั่นน่ะท้อนานๆคุณจะถอยแน่นอนค่ะฉะนั้นรู้ไว้เลยว่าคนสำเร็จทุกคนน่ะเขาก็เคยเจอค่ะและพอวันหนึ่งที่เขาเจอและเขาผ่านมันมาได้อ่ะ เพราะอะไรเพราะก็เขารู้ว่าปัญหาหรือว่าบททดสอบต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยมันทำให้เขาพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นค่ะถ้าคุณน่ะทำบางสิ่งบางอย่างแม้กระทั่งการทำออนไลน์นี่แหละเป็นสิ่งที่คนยุคนี้ทำกันเยอะมากและคนที่จะประสบความ สำลักน้ำลายตัวเอง <laughs> ขอบคุณมากค่ะน้องวาเวลครูพี่นูจะนำธรรมชาติมาฝากทุกๆคนเนาะ ฉะนั้นเวลาที่เราเจอนะคะจงรู้ไว้ว่าการที่เราจะเก่งขึ้นหลายๆเท่าคุณจะต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาอยู่แล้วล่ะ ดังนั้นควรที่จะพัฒนาตัวเองจากการที่เจอเรื่องเรื่องนั้นถ้าเราไม่เจอหมายความว่าชีวิตของเราเนี่ยจะไม่มีทางรู้อะไรเลยค่ะอย่างครูนูนะคะขอบคุณมากค่ะครูน้องวาแวว ครูนูไม่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ครูนูจะไม่รู้เลยว่าเวลาที่ฉันเจอเรื่องเรื่องนี้ฉันจะนำพาตัวเองไปต่อได้ยังไงนะคะแต่พอเรามาเรียนรู้จากคนสำเร็จเรารู้ว่าเขาคิดแบบนี้เขาบอกเราแบบนี้อ๋อพอเราได้เรียนรู้ยิ่งเรียนยิ่งตื่นรู้เนาะเพราะครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักการเรียนรู้รักการพัฒนาตัวเองนะคะ มันทำให้เรารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะถ้าเราอยากที่จะสำเร็จอ่ะถ้าเราไม่เคยเจอมันซะเลยอ่ะพอวันนึงเรามีความรู้สึกว่าฉันสำเร็จแล้วนะฉันสำเร็จยิ่งใหญ่แล้วเดินไประหว่างทางอ่ะคุณเหมือนจะใกล้เส้นชัยแล้วอ่ะแต่คุณอ่ะไปเจอปัญหาระหว่างแค่อีกนิดเดียวคุณจะถึงเส้นชัยแบบนี้แล้วปัญหาเนี่ยที่มันไม่เคยเจอเกิดกับคุณเลยมันไปเกิดก่อนที่คุณจะถึงเส้นชัยแต่คุณไม่สามารถแก้ไขได้เลยอ่ะคุณก็เหมือนกับว่าจะต้องถอยหลังกลับมาเหมือนเดิมค่ะฉะนั้นแล้วทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นคุณต้องรู้เลยว่าคุณจะต้องใช้วิจารณญาณ <laughs> ก็เรียกอะไรประมาณนี้เนาะเหมือนว่าใช้ เหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนเพื่อนอ่ะเพื่อนสนิทของเราเลยนะคะจริงๆแล้วความผิดพลาดนะคะอุปสรรคต่างๆนั้นเขาเข้ามาเพื่อเป็นเพื่อนเราเพื่อที่จะให้เราพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นดีขึ้นเพราะทุกครั้งที่เราได้เจอถ้าเราใช้ไปพัฒนาตัวเองเราจะเก่งขึ้นได้หลายเท่าเลยค่ะแต่ถ้าวันนี้ใครหลายคนที่เจออุปสรรคเจอบททดสอบเจอเรื่องท้าทายแต่ไม่ยอมลุยไปกับมันนะคะไม่ยอมคบกับมันนะคะแล้วไม่ยอมแก้ไขอ่ะไม่ยอมพัฒนาเราก็จะไม่มีทางที่จะสำเร็จได้แน่นอนค่ะและสิ่งที่สองนะคะวันนี้ถ้าอยากจะเก่งขึ้นนะคะรู้ไว้เลยเวลาที่เจออุปสรรคเจอเรื่องท้าทายนะคะคุณจะต้องรู้ว่าคุณควรที่จะเปลี่ยนมุมมองใหม่ค่ะเปลี่ยนมุมมองใหม่ให้กับตัวเองเพราะเมื่อก่อนการที่เราอยู่ในโลกออฟไลน์นั้นเราเจอปัญหาเจอบททดสอบเราจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันมันมืดมนมันดู ใหญ่เหลือเกินแล้วฉันจะผ่านมันไปได้ยังไงเพราะฉันมองเห็นมันเป็นกำแพงสูงเหลือเกินนะคะแต่คนสำเร็จทุกคนนั้นเขาเก่งขึ้นเพราะเขามองบททดสอบบทท้าทายอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาเป็นบันไดค่ะ และเวลาที่เขาพัฒนาตัวเองและก้าวบันไดขั้นแรกขึ้นไปได้แล้วเขาจะรู้ว่า ฉันจะต้องแบบตื่นเต้นอยากจะก้าวต่อไปขั้นที่สองมันจะทำให้เราทุกคนน่ะมีพลังที่จะไปต่อฉะนั้นแล้วนะคะเวลาที่เจอบททดสอบเจอเรื่องท้าทายจงรู้ไว้เลยค่ะว่านั่นแหละคุณได้เจอบันไดที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จแล้วค่ะจงเดินต่อไปนะคะสวัสดีค่ะครูกวางขอบคุณมากเลยนะคะครูนูจะจบแล้วครูกวางไปย้อนนะคะวันนี้ครูนูมา เวลาเดิมแล้วมันก็มืดเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าจะมาให้ทุกคนชมธรรมชาติเนาะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะที่มาส่งให้กับครูนูนะคะทั้งสดและย้อนหลังนะคะขอบคุณมากค่ะครูกวางขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูแม้กระทั่งย้อนหลังนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้ทุกคนอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะเก่งขึ้นดีขึ้นนะคะและทำให้ชีวิตของตัวเองพัฒนาต่อไปได้อย่างยอดเยี่ยมนั้นจงรู้ไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของเรามันทำให้เราเก่งขึ้นสุดยอดขึ้นค่ะและโลกออนไลน์จะทำให้คุณเก่งขึ้นอย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะมันไม่ได้เก่งแค่ พื้นฐานนะคะแต่มันเก่งแบบระดับจิตใจอ่ะ <laughs> แบบทำให้คุณเข้มแข็งอ่ะแบบเก่งสุดยอดอ่ะคุณนูนี่ยอมรับว่าคุณนูเก่งขึ้นเยอะมากๆนะคะโลกจิตวิญญาณของเราเติบโตนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพิมพ์วันนี้ครูนูจะจบแล้วนะคะโค้ชพิมพ์ ขอบคุณค่ะครูกวางแชร์แชร์ค่ะโค้ชพิมพ์ครูนูจบแล้วนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้ครูนูขอเป็นพลังใจให้กับทุกๆคนนะคะครูนูเชื่อค่ะว่าทุกๆคนเจอปัญหาเจออุปสรรคกันอยู่แล้วแต่ถ้าเรารู้อ่ะสองสิ่งนี้นะคะทุกคนจะไปได้แบบสบายๆไปต่ออย่างมีพลังและทรงพลังแน่นอนสำเร็จยิ่งใหญ่กันทุกคนแน่นอนค่ะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้กับครูนูทั้งย้อนหลังทั้งสดและย้อนหลังนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะเราจะสำเร็จยิ่งใหญ่ไปด้วยกันแน่นอนค่ะรักและขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะรักและขอบคุณโลกออนไลน์รักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคนและรักและขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนนะคะรักและขอบคุณโค้ชพิมพ์นะคะ ปีกาญจนาขอบคุณนะเจ้าขอบคุณทุกพลังใจนะคะบ๊ายบายแล้วมาเจอกับครูโนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ รักรักรักนะคะ